ขาเหียนผาดโผนแล้วค่ะเบิ่งนะ เบิ่งนะ เบิ่งนะ งานนี้สิมีเจ็บตัวกันบ่ค่ะ อ่ะแค่นั้นเองเหรอ ซ่อมอีกแล้วรถนะเที่ยวซ่อมอยู่นี่ล่ะ
Mamma, det lampa.
หืม
Det lampa. Kolla. Jag säger lite nattklart. Lite nattklart.
อืม อืม
Mamma fick hit den här.
อืม เออปวดเหี่ยวใส่ก็ถอดตรงหันแล้วเนาะโอ้ยเท้าคำแพงเอ้ย เฮ็ดหยังละเหียน
Mamma, jag tittar tena.
ปวดน่ะ อันฉันเหี่ยวลงพื้นฉันเหี่ยวลงก้อนหินนะสิเด้มีการมาอวดหมู่อีกอยู่
Titta.